คติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ครับในลำดับต่อไป ขอเชิญพวกเราได้ตั้งใจบำเพ็ญทานบารมีด้วยการกล่าวคำถวายอาหารบิณฑบาตนะครับ ขอเชิญกล่าวคำนมัสการพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเชิญกล่าวตามนะครับ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
บิณฑปาตานิ
บิณฑปาตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บิณฑปาตานิ
บิณฑปาตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีวรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อาหารบิณฑบาต
อาหารบิณฑบาต
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
อาหารบิณฑบาต
อาหารบิณฑบาต
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
พร้อมกับบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
สาธุ
และในลำดับต่อไปนี้ ท่านผู้เป็นประธานในพิธี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านธงชัย ลืออดุลย์พร้อม